สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนมาพบกับห้องเรียนครูนา กับปริศนาคำทายมาตรากม เหมือนเดิมค่ะกติกาคุณครูจะจับเวลา ห้า วินาที แล้วให้นักเรียนช่วยกันตอบว่าปริศนาที่คุณครูทายไป คือคำอะไร ซึ่งคำในวันนี้ก็จะเป็นคำที่อยู่ในมาตรากมนั่นเอง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ข้อหนึ่ง ฉันคืออะไร ใบใหญ่กว่าถ้วย ใส่อาหารด้วย ลองช่วยทายกัน เฉลย ชาม เก่งมากค่ะ ข้อสอง ฉันคืออะไร เอาไว้เย็บผ้า ปลายแหลมหนักหนา หนูจ๋าลองทาย เอ๊ะ ได้หรือยังนะ เฉลย เข็ม ข้อต่อไป ข้อสาม ฉันคืออะไร เห็นได้บนหัว เส้นคลุมไปทั่ว ไม่กลัวร้อนเลย เฉลย ผม เก่งมากค่ะ ข้อสี่ ฉันคือผลไม้ มีรสหวานเปรี้ยว เปลือกดิบสีเขียว เคี้ยวแล้วอร่อยดี อะไรเอ่ย เปลือกดิบสีเขียว เฉลย ส้มค่ะ ตอนดิบเปลือกสีเขียว พอแก่แล้วสุกแล้วสี เปลือกของมันก็เป็นสีส้มนั่นเอง ต่อไป ข้อห้า ฉันคืออะไร เด็กๆชอบดื่ม ทั้งตอนกลางคืน และหลังตื่นนอน อะไรคะ เฉลย นม เยี่ยมมากค่ะ ข้อ หก ฉันคืออะไร อยู่หลังเลขสอง แต่ก่อนเลขสี่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย สาม นั่นเอง เก่งมากค่ะ ข้อเจ็ด ฉันคืออะไร ชาวสวนมักใช้ มีไว้ขุดดิน มีไว้ขุดดิน เราเรียกว่าอะไรนะ เฉลย เสียม เก่งมากค่ะ ข้อ หมดแล้ว เรามาฝึกสะกดคำดีกว่านะ คำแรก ชาม ชออามอชาม เข็ม ขอเอะมอเข็ม ผม ผอโอมอผม นม นอโอมอนม ส้ม สอโอมอสม ไม้โทส้ม สาม สออามอสาม เสียม สอเอียมอเสียม เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคน สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัว แล้วก็ต้องขอบคุณนักเรียนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ